ได้แล้วเพื่อนสปอต มาแล้ว อ้าวเฮ้ยขับชนกัน วู้ เอายิงไม่เข้า
โอ้โห เจ๊เอ๋
Look at that. Oh
โอ้ เร็ว
Woo
โอ้
ต้องมา มันต้องมา Come on boy. อ๋อ Are you okay เพื่อน เพื่อน Are you okay?
นิ่งเลย
แล้วเพื่อนเราก็ยิง
เรือมันแข็งโฉก
ขอแบบเบิ่มๆดูเดือดและแรงอ๋อ
โอ้เอ้ยดีอยู่นะถนัดอยู่ ไปไหนดีซีไหม
ไม่รู้อ่ะ ไม่ได้เล่นนานตั้งแต่เครื่องบิน
ซีซีก็เป็นเมืองอยู่นะแล้วก็มีเนินเยอะอยู่
หรือจะไป A
เอมันโอ้มันกว้างไปถ้า A ก็แล้วแต่ที่ป้องเลยเราตามเราแล้วกัน
ไม่รู้ว่าเอายังไงดีวะตัดสินใจดี
Up to you
C ไหม C ก็ C
เอาได้เลย
รถถังที่เราจะเล่นนะครับก็คือ M4A2 76 มม นะครับกระสุนที่ใช้เป็น APCBC เจาะเกาะระเบิดตูมเห็นไหมฮะ
เอาเวรกรรม
เจาะปั๊บระเบิด
เผลอเอากระสุนควันมา40 นัดโอ้ไม่
ออกยัง หรือว่า
ยังลืมไปเพราะ
เอาออกเลยออกเลย อัตราการเจาะเกราะนะครับมันอยู่ที่
เอา ไม่ปรับ
149 TNT 63.7 กรัม
เราเกิดเราเกิดมาแล้ว ช่างมันเถอะเพราะว่ารางกระสุนมันอยู่ใต้ท้องทั้งหมดเลย
เกิดมาแล้ว ระวังด้วย
กระสุนควัน41นัดให้ตายเถอะไป
ดีดี กระสุนไฟ41นัด มันไม่น่าจะระเบิดหรอกมั้ง
โอ้ไม่เป็นไรหรอก โอ้26ว้าวแพงถึง โอ้นู่นนู่นนู่นไทเกอร์เฮดวันไทเกอร์เฮดวัน
เขาจะเอาอาร์ตี้ลงแล้วนะ
เดี๋ยวเอาลงที่แบบมาร์กเลย
ลงไปแล้ว
แตกไหม
อาจจะแตกแล้ว
ถอยแล้วอ่ะ
นั่นอะไรวะน่ะเห็นไหม รถถังศัตรูน่ะ
ไม่เยอะอ่ะใช่
โอ้ยิงติด แพทใหม่นะครับเสียงปืน.50เพราะมาก
เป็นรถพิฆาต
ไม่โดนถอยก่อน
ไอ้ทางมิชชั่นมันพังมันเป็นอัมพาตแล้ว
ระวังขวาโอเค access
โอเคตาย ทางขวาต้องมีเห็นไทเกอร์อีนะนั่นไงมาโผล่มาแล้ว
ยิงมัน ได้ไหม
ไทเกอร์เฮดวันนี่หว่า
ไม่เข้าอ่ะ
ไม่เข้าเหมือนกัน
reload reload ถอยรถแล้ว
พี่ตะขาบพี่ตะขาบพัง
โอเค กำลังหามุมยิงมันถอยว่ะ
พี่ลงไม่ถึงแล้ว มันแถวทางเกิดมาเลยดิ
เพื่อนแตก
โอเค
C ลงแคปได้ละ ไม่ต้องกังวล
ยิ่งไปนอนทับแคปด้วย
ค่อยๆดั นจุด B
ไทเกอร์อีคันนั้นยังไม่ตาย
ใช่ยังไม่ตาย
ที่เราเห็นมาเห็น
หรือว่าตายวะไม่รู้เหมือนกันนะ
M1 คันนี้แหละ แถวแถวที่เขียนฐาน
เจอละ ค่อยๆดัน B ซ้ายเป็นไงบ้างซ้ายเคลียร์
ทีมเราไม่ไปบีนะครับเราไป C
อันตรายเกินไปไง
โอ้มันเริ่มก็มีประตูสีเลย น่าจะเป็นไทเกอร์คันนั้นแหละ โอ้แคปเร็วเนี่ยมีหลายคันนะ อ๋อดีโดน cap ไปเลยมัวแต่ไปดันฐานเกิดเขา โอ้มี FG แฮะน่าจะ ไทเกอร์ดีอ่ะ มี FG อยู่บนป้อมด้วย
เอาทิ้งระเบิดละ ทิ้งระเบิดไม่โดนด้วย โอเคเพื่อน spot
ปล่อยควัน ควันบางๆ เอาไปตุยตูดมัน
ไม่
ไปเสียงควัน แล้วปล่อยควันให้รวมมันอยู่ในฐานมันนะ
แตกละ คัน
เฮ้ย ยิงไม่เข้าได้ไงวะเนี่ย
Critical hit พังแล้วมันเอามาพาดแล้ว โอเค
เฮ้ย
แล้วพักแม่ง spawn เครื่องบินมาจบเลยยิงระเบิดใส่
ต้องดูทางซ้ายเราดูทางขวาไว้จะมีใครมา
ซ้ายละ
ขวาทางฝั่งเหมือนมีรถถังกลาง
ดูซ้ายอยู่นะ
ครับ เดี๋ยวดูขวา
เก็บเพื่อนเราดันนะเรามา regroup จุด B เหมือนเดิม เราจะโดนโอบข้างทั้งสองเลยเนี่ย B C A A C C พูดผิด
ครับเรียบร้อย
B
C โอเค C ครับแล้วอ้าวอาร์ตี้ลง ไปทางไหนต่อดี เออ ลังหินลังหิน
น่าจะโอบไม่ได้
มีตะขาบมาก่อน ครับไม่แตกไม่กลัวละ
เห็นละเห็นละเห็นละ โอ้ยพลาด reloading ได้อยู่ได้อยู่ตดไว้ไปด้วย
โอ้ยเยอะแล้วโอ้
ตายแล้วโอเค
โอ้ สุดยอดเลย โอ้ ทีบอกไม่โดน A อีก A แถว A
อันตรายมากยิงพลาดด้วย ปกติได้แต่เครื่องบินนะ กลับมาเล่นรถถังก็จะเออ
เอ เอโล่งนะ
ข้างล่างมีคนว่ะ ข้างล่างมีคนข้างล่างมีคน
นะ
ฝั่งพี่เลย รถถังอันนั้น
โอเค
โอ้ ถังยิงพี่มีเพียบมีเพียบ
เดี๋ยวได้เดี๋ยวต้องออกขวาไป รถพิฆาตเหรอ
รถถังพิฆาต อันนั้นมันแตกอยู่ปัด
ไปทางมิชชั่น
โอเคเพื่อนสวย
ขวาละ
เออ โดนไทเกอร์อีจากไหนวะ
โอ้ เอามาเห็นแล้วมาเห็นมาแล้ว
อ๋ออยู่ตรงนี้เลยนี่หว่าไปเป็นเครื่องบิน เดี๋ยวจะบินมาช่วยแล้ว
อ้าวมาโดนระเบิดตาย
ไม่เห็นตัว air support มาแล้วนะจ๊ะ
โอ้โหเต็ม map เลยเห็น
เครื่องคอแซ
map ปะ map เงียบเลย
โอเค
เราขับไป cap A ดีไหมเนี่ยถ้าไม่ต้องละเครื่อง cap ละ เดี๋ยวล็อกตรงนี้ไว้แล้วกัน
โล่งแล้วไม่มีอะไรแล้วปลอดภัย ระเบิดกำลังลงแล้วไอ้หนู ระเบิดลงแล้ว เอาไปกิน Mission complete
อ้าวโอ้ยร่วงเลย
ปลอดภัย โล่งแล้วโล่งแล้ว มาแล้วโบคุง มาช่วยแล้ว โอเคตาย
เยี่ยมเลย
โล่ง
แล้วว่าไงประตูไม่อยากเหลือสองคน
เป็นเครื่องบินหรือมั้ง
นะดูใส
คะแนนหมดก่อน
เยี่ยมเลย จีซี่
ล่างเคลียร์ มันไปอยู่จุดเกิดตรงนู้น เรียบร้อย
Mission complete
โอ้ย แต่งครับผม เรียบร้อยทีนี้ก็แต่ง ระเบิดควันดีกว่า
โอเค
Let's go. Oh, look at that.
เฮ้ยอะไรอะไอ้หนึ่งเหรอ
เครื่องบินเพียบเลย A plane a plane a plane.
เอาเพลน
โอ้ เข้ามาเลย
เพื่อนแตก โอ้ไม่แล้วก็มี
เครื่องบินศัตรูกำลังมา น่าจะเป็นเครื่อง PE
ดีแซดโมเมนต์
โอ้ ไม่ใช่ PE เป็น BF
อ๋อ เสียงระเบิดโอ้
เยี่ยมโดนไพรอด ของดีมากครับผม
โอ้โยโย่ IS 2 IS 2มา อย่านะโอ้จบแล้ว
ไม่ AA ที่ดีที่สุดของอเมริกานะครับนั่นคือ M16 แต่อย่างอื่นก็ดีเหมือนกัน M19 อะไรอย่างเงี้ย40 มม.นัดเดียวแบบ จุกอะเครื่องบินอะโดนรู้เรื่องเลยแต่มันยิงช้าครับ
อู้อู้โดนยิง
ยิงช้า
แต่มันยิงฝ่าไม่เข้าเลยแล้วทำมุมดีคันนี้
M16 เนี่ยมันใช้กระสุนปืน 12.7 นะครับ damage ก็ถือว่ากลางๆใช้ได้ แถม4ก็บอกว่าผมยิงทีแบบ โอ้โหกระหน่ำหนักที่แม็กทิก กระสุนที่ใช้เป็น APIT ครับผม ยิงติดไฟอย่างรุนแรงนะครับ ไปมา
เออโหยิง
ไห
IS 1ไม่เข้า
น มี เครื่องบิน bomber ใช่ไหมหรือแอคไทเกอร์ มันอยู่ตรงนั้นใช่ไหมพี่ไปไม่ได้ รถถังมันไม่อำนวยต่อการต่อสู้
แต่เกมเราโอเคโอ้ปิง300
แต่มันเป็น รถถังที่ไว้ยิงเครื่องบินนะจ๊ะ SPA มาแล้วมาแล้วตอนนี้ประมาณนี้ นี่นะ
มาให้ล่วง
เดี๋ยว ไม่พร้อมไม่พร้อมนั่น โอเคล่วง้
โอ ยอด
เห็นก่อนแม่งทิ้งระเบิดใส่ไปแล้วบ๊ายบาย รถแรงครับผม
แต่ทีมเราคะแนนนำโด่ง
ประตูอยู่นะจ๊ะ รถถังโซเวียตตรงนี้
เก็บเฉย เฮ้ยเอยิงจังเลย โอเคมันตายแล้ว
ที่ Q Assist ทำดีมาก
ทีมเพื่อนเราเอ้ยไม่มีใครคุมทีมเลย
เพื่อนเรียบร้อย แหลกกระจุยซู152ยิงอัด M18
เอน่าสงสารมาก
มัน เก็บจุดแคปก่อนโอเคสวยฮะ
มีใครนะตอนนี้ ยิงไอเอมากเลย
ใช่ โอ้โหมากองเลยตรงนี้เนี่ยซากรถถังเพียบเลย
โอ้คุณบิ๊กยิงโอ้วาวเอยิงเลย เรียบร้อยเรียบร้อย
จบ GG
ยิงไปหาเรือเดี๋ยว
Complete complete
Rush A Rush A
กระสุนตามนี้ปลดล็อก ระเบิดควันมาเรียบร้อย
ลุยกันเลย
จะได้ในการเพ่น
ไอเอส2อีกแล้ว
ที่สองว่า มาเจอ
อ่า
6.3 อีกแล้ว เฮ้ย
ทุกตาเลยนะเนี่ย เขาก็ไม่ได้เอา M18 มาด้วยเอามาแค่
ถ้างั้นก็ ตาหน้าเอา M18 ไปดีกว่าเป็น backup
ใช่ใช่
แม่งกระโดดมาเจอ
มัน
6.3 ตลอดเลยไม่เจอ top tier ไป top ไม่เจอ
ครั้ง
top rank
ทุกครั้งเลยอ่ะ
ทุกครั้งใช่ เป็นเพราะอะไรไม่เข้าใจ
ไอ้ที่จะเจอกับไทเกอร์หนึ่งธรรมดา ไม่เข้าใจจริงๆเลย
ถ้ายิงใครไม่ค่อยจะเข้าเลยนะต้องแบบ หลอยๆยิงด้านข้าง
ทาง
ต้องมีความอดทนนะครับผมต้องมีความอดทน
โอ้ยค้างอีกแล้ว
ต่อมาเลย
เครื่องช้ายังไม่ได้แต่งเลย
อุ้ยอาร์ตี้ลง
โอ้ย โอ้ย เจอเขาแน่นอน โอ้ เจอไทเกอร์สองแน่นอนก็ต้อง 30
จะเหลือเลย
อู้อันมันใส่ปรับพังเลยแล้วไม่มีเครื่องซ่อมด้วย
โอ้ย
ไม่มีแล้ว
โอ้ยยิงพลาดวู้ ตายแน่นอน
ผมที่ราคาพังว่ะ
ซ่อม
เครื่องซ่อมบอกว่าไม่รู้ว่าปลดล็อกไปยังนะ
กี้เกือบแตกเหมือนกัน ถ้าเพื่อนไปยิงนะเรียบร้อย ขึ้นเนินไปสิจ้า ขับแม่งอย่างช้าเลยใช่
ผมเพื่อนแล้วเพื่อนกั้นทางไปออกไปไม่ได้ ไปจะบีนะ
ใช่ในขึ้นมาเบียร์ แต่ไม่เจอใครนะ เอาอาร์ตี้ลงไป
กำลังขับขึ้นเนินอ๋อ ต้องฝืดเลย4 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
คนนี้ไม่มีใครเดี๋ยวเพื่อน ทางปลอดภัยแล้ว
เปิด
แต่ละคนนี้ก็จอดรถอุ้ย
ปุ๊บ
ลงทางซ้ายว่ะ มันอยู่จากไหนวะเนี่ย มายิงแล้วมันจะง่าย
ไปเรื่อยๆ
ไม่โดนยิง ระวังระวัง
เฮ้ย กิ่งไม้
นะ
ไม่กิ่งไม้กิ่งไม้
ระวังแตกนะ
ที่มันกำลังจะแตกตลอดเวลาเลยวะ ผมพร้อมระเบิดมาก
เฮ้ยออกไปตกแจ้ง
เดี๋ยว เรือแตกแล้วโอ้โห
ข้างล่างมีคน
ใช่ ตัวตาย ระวังด้วย
โอเค เล่นกล้องดีๆดีกว่า คนอยู่ตรงนี้ฮัลโหล what's up dude
โอ้ยซ้ายยังมีอีกเหรออ๋อไอ้รถเล็กคันนี้ เป็นพลาดอีก เนี่ยมันทิ้งควัน เป็นรถน้อย
เห็นแล้วเห็นแล้วรถล้อยาง
รถซิ่งอ่ะ โอ้ นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรง mark เลย
โอเคตายแล้ว
เนี่ยนึกว่าใครมากัด
ก็ว่าอยู่ใครยิงโอ้นี่ไงมันยิงด้านข้างไม่เข้าเป็นรูเลย
ผมปล่อยควัน
อันตรายอันตรายเลย
ตู้
เฮ้ยรถถังโซเวียตพุ่ง
เฮ้ย ตู้
นะ เครื่องบินศัตรูไว้น้ำอาจจะทิ้งระเบิด กลับมาก่อนกลับมาก่อน ระวังแตก
ขึ้น40แล้วออ PL 10กว่าเลยนี่หว่า
ปิงที่203
เราย้ายไปดีกว่าโตหมดเลยแล้ว
ไปนะเพื่อน ค่อยๆแย่มาเจอแล้ว ยิงมาเลยเพื่อน แตก
โอ้ M24
นึกว่าเพื่อนจะยิงเห็นขับรถค่อยๆเงาะแงะ
อะไรไม่กล้าออกไป
เจอแล้วไทเกอร์อุ้ย ยิงลั่น
ตรงไหน
หายไปไหนวะ
ตรงที่
นี่ตรงนี้เนี่ย
ต้นไม้เนี่ย เฮ้ยอยู่ครับตรงนี้
ไหนวะ
เพื่อนยิงตายแล้ว
เฮ้ย ไทเกอร์ ทางขวา
ไปไหนแล้วเนี่ย
เจอแล้ว
ตามมาเลย
เจอแล้ว ไม่เข้าว่ะ ต้องยิงป้อม
ไฟไหม้
ไม่เข้าครับผมพอโดนอยู่ สวย
โว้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 ใคร
ว้าวเครื่องบิน วู้ เปิดยากเลยนะเปิด
เอ้ย
ว่ามันเป็นเนิน เราสปอร์ตเรา
โอ้
เสียงทูบ
ทางนี้ทางนี้เอ้ย
ที่มองไม่เห็นเลย
มันวิ่งมานี่แล้วเนี่ย ยิงไว้ก่อนมันจะเห็นเราไหมเนี่ย ขับก่อนดีกว่าเดี๋ยวมันวิ่งออกมา
โอเคท้องฟ้าเลย
ดูไปก็
ไปกันเถอะ อ้าวหน้าแตกอ๋อยังอยู่มันลงข้างล่าง โอเคตอนนี้ทีมเราสุดยอด ข้างล่างข้างบน อยู่ไหนกันจ๊ะแมน
เราอยู่ฐานเกิดเนี่ยมันเกิดได้แถวนี้แล้วเนี่ย
โอ้ดูนั่นสิ ตะโกนกระหน่ำไป มันไม่เข้าเลยวะอ๋อแสดงว่าเพิ่งเกิด โอเค เลยอมตะ
เออ
โอ้จะเย็นเพื่อนการยิงซ้ำ
เฮ้ยเออ มันเกิดใหม่จริงด้วยเกิดใหม่
ระวังนะมันยิงยังอมตะอยู่อ้าว
อืม
เครื่องบิน เฮ้ย เครื่องบินมันผ่าน
อืม อ๋อมันซ่อมในเวลาเราพังในฐานเรามันกดซ่อมได้เนี่ยหว่าถึงแม้
เห็นเครื่องบินแล้ว โดน
เออเออไม่ทำไมพวก M4 มันยิงเครื่องบินดีจังมันแค่หันเมาส์ไอ้ตรงจุด50ข้างบนมันหัน อย่างรวดเร็วเลย
เครื่องบินคุงมาเลยเครื่องบินคุง
แล้วไงไทเกอร์อีนี่ มันยิงไม่เข้าโอ้ก่อน
โอ้ บินชนอย่างนี้เลย วู้ บาดเจ็บตรงไหนบ้างทุกคน ผู้ช่วยพลขับบาดเจ็บนะฮะเครื่องยนต์เสียหายนิดหน่อยไม่เป็นไร
เออมันยังหัน
ชิวๆเดี๋ยว
มองแบบอยู่เลยไทเกอร์อะ เออไทเกอร์อีอะ
ระวังนะ
เฮ้ยแน่จริงก็เข้ามาดิน้อง
เครื่องบินมาบินมา
เฮ้ย ออกไปตายแน่นอน
B F B F
ดีมาเห็นสกอร์ใกล้แพ้มาแต่หิวว่ามาหาเราก็ได้ เรียกมา เอ้า
เฮ้ยเอาว่ะ
เอ้ายิงไม่ทันมอง
เฮ้ยของจริง
ไปเลยเอ้า เดี๋ยว
ตูม
งงเลย โอ้
โดของแท้
มาอย่างเดียวตายหมดแล้ว
ลงไปซีดีกว่า Let's go
เดี๋ยวได้บอก
อุ้ย โอ้ในป่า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 
เพื่อนมา
ป่าเพียบเลย เดี๋ยวก็แตกแล้วดูทรงแล้วเนี่ย
มันจะตัวกันจะระเบิด เฮ้ย
ในป่าเพียบเลย
ดี เพื่อนกำลังจะตาย จะมองเรายังไงในป่ามันใบไม้มันเยอะมากเลย พวกใบไม้ใบหญ้าบังหมดอะ
เพื่อนเราก็เข้าแล้วว่ะ
Grid square.
ไปปลายป่าแล้ว
เออ ล่าสุดมันเป็นหมดแล้ว
อ๋อได้แล้วเพื่อนสปอต มาแล้ว อ้าวเฮ้ยขับชนกัน วู้ เอายิงไม่เข้า
โอ้โห เจ๊
Attention to the designated grid zone.
เฮ้
ไม่ถึง
I agree.
เกอร์ยิงโดนแต่ไม่เข้า Nice job ฉันจะขับไปแล้วนะ สายเข้าเปล่าวะ ถ้าเข้าก็คือแตก ก็เปลี่ยนไปเล่น
โอ้ยเครื่องบินเครื่องบิน
M16 ว้าว เอ้าไทเกอร์กูอยู่นี่
ตามมัน
มาแล้วแบบฟิลลี่ ในกล้อง โอเค
โอ้ สวยงาม
โอ้ย อีกตัวอยู่ตรงนู้น
ไหนมาร์คเราจัดการมันผมแล้ว20 เมตร ได้20
ตัวนี้ตรงนี้
นะ
ไม่เข้า
โอ้ไม่ทัน
เรียบร้อย
ไหนมันอยู่ไหน
M16 คุงมาแล้วเฮ้ยขึ้นบินขึ้นบิน
มันเยอะมากเลยนะ
ไม่ได้ไม่ได้สายมีแต้มนะเราต้องเล่นเครื่องบินหน่อย ถ้าเครื่องบินร่วงก็เปลี่ยนเป็น M16 นะจ๊ะ air support มาแล้วหนูหนู ไล่ยิงมัน คันเครื่องขึ้นอย่างนั้นแหละสวย สวยมาก ยิง สบายสบายครับผม ยิงต่อแบบนิ่มๆ
ตัวหายไปไหนหมด
โอเค รถถังศัตรูตรงนี้ ไม่รู้เป็นอะไร ทิ้งระเบิดก่อน โอ้
ตัวเอยิงไข่
ใช่ น่าจะเป็น player ที่เล่น EF เมื่อกี้ เป็น AA แล้วอ๋อ
ใช่เป็นเอแล้ว
ใช่ใช่ โคบด้วยโคบเฮ้ยเฮ้ยกดแฟบกดแฟบแล้วแล้ว คิดข้อฮิต
ระวังเอด้วย
ลองเครื่องบินตามหลังที่มา
ไม่โดนเลย โอ้โหสองลำ มีคันไหนก่อนดี
โอ้ย Come on man ล่วงแล้วนะหัวทิ่ม บินท่ายาก
โอ้เยี่ยมระวังเลย
เฮ้ย ยิงยิงยิงมันยิงมันยิงมันเร็ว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 
ไม่โดนเลย
อ๋อโดนละโดนละ ครบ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 ไปไหนแล้ววะมันตามที่มาแบบติดติด ยิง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 
ฮิตแล้วฮิตแล้ว ก็ฮิตก็ฮิต
ดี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  วู้
กระสุนจะหมดแล้ว
เฮลเฮล
60 นัด60นัด ขอเน้นๆก่อน อ้อไม่โดนเลย
โอ้ no
หมด ใจเย็นเถอะ
Another zone captured. We have the advantage.
หมดอีกนานเลย ไม่ ที่เหลือครึ่งนึงแล้ว นู่นนะ อีกจะเต็มแล้วจะเต็มแล้วอีกนิดเดียว
เรายิงมันยิงมันยิงมัน
โอ้ไปบ้านละโอ้
โอ้ดี
โอ้ โหลดเสร็จพอดี
โอ้ไม่ได้แล้วต้องถอยก่อน เอยิง
มีเครื่องบินมาอีกมีเครื่องบินมาอีก อ๋อเป็นเครื่องบินแคทเกอร์
Mission complete
ยิงขึ้นไปสองลำรถถังหนึ่ง M16 MVP อีกแล้ว
M16 นี่ใช้ได้เลย AA ดีสุดๆแล้ว damage ก็ถือว่าโอเคกลางๆ ไม่แรงมากไม่เบามากกลางๆ
รถเร็วด้วย
และยิงไวติดไฟโอเค
รถค่อนข้างแรงเลย อืม ตังมา 10,000
โอเคตามนี้ ตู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 
โอ้
ตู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 ดู
โอ้ปลดล็อกลายติดเพียบเลย
มีแต่ assist ขี่รถถังไป1เครื่องบิน2ตามนี้ครับผม